สายเขียว
มาครับผมมา ผสมเหยื่อตกปลาวันนี้กันนะครับ อันนี้ก็เป็น หญ้ามังอึงยางอึงครับหญ้ายางอึงหมักไว้5-6 วันวันนี้แล้วครับ เราลองมาเทดูกันนะครับ กลิ่นก็ออกเขียวๆนะครับผม ใช้ได้อยู่ครับ ผงร่วนซุยเลย เข้ากันดีนะครับ ก็จะมีส่วนผสมนี่จะเป็น ไผ่เขียวนะครับผมไผ่เขียวนี่ ก็1กำมือครับ ขนมปังนี่2นะครับผม2กำมือ อันนี้เป็น มะขวิดครับ1กำมือ ก็ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับจะเน้นไปทางยางอึ่งซะมากนะครับอันนี้ก็2กำมือครับผม ก็ส่วนผสมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ เอาไปผสม กะทิอบควันเทียนก็ได้นะครับผม กะทิอบควันเทียนหรือว่ากะทิธรรมดาหรือว่าน้ำตกที่หมายได้เลยนะครับนี่ กินก็ออกเขียวๆหอมๆ แต่ยังไม่มันแท้นะครับมันแค่น้ำมันนะครับอันนี้ เราต้องเพิ่มกะทิให้ความมันให้มันแตกตัวง่ายโอเคครับผมเดี๋ยวผสมแป๊บนึงครับ นี่ครับผม ผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ กินก็จะออก เขียวๆออกกลิ่นเปรี้ยวนิดนะครับเบาๆ เพราะว่าปลาที่นี่นี่ ใช้ไผ่เขียว เข้าไว้นะครับปลาส่วนใหญ่ที่ตกตรงนี้ก็จะเป็น ปลากระมังปลาตะเพียนนะครับผม ปลานิลนี่ยังไม่โดนไม่มีใครโดนเลยนะครับ นะครับผมเดี๋ยวบรรจุถุงเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับผม ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม FC รวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าครับ6 โมงกว่าละ6:20ก็แดดโอ้โห ดูท่าแล้ววันนี้แดดแรงนะครับแต่ก็มา ถึงแค่ประมาณ2 โมง กว่าๆโดยประมาณเหมือนเดิมครับผม ก็มาที่หมายเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็มีเหยื่อ มานำเสนอก็เป็นเหยื่อยางอึ้งนะครับที่เตรียมมาจากบ้าน ก็ ทุกทีก็จะใช้เป็น พวกไผ่เขียว วันนี้ใช้เป็นยางอึ้งนะครับเป็นตัวเอก มาครับเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันนะครับ ก็ ทำเป็นแห้งมานะครับวันนี้ก็นั่นเป็น วิธีการผสมแห้ง เรายังไม่ใช้มดแล้วก็แบงค์ใช้นะครับ ลองไป ครึ่งถุงก่อนนะครับ ยางอึ้งกับไผ่เขียวนี่มันก็จะ กินคล้ายๆเดียวกันนะครับไม่ได้ให้มันโดดเป็นข้างในนะครับ อันนี้เป็นกะทิอบควันเทียนเหมือนเดิมครับแต่ว่า มีขวดอันนี้มันสะดวกนะครับใส่กล่องมามันหกเลียรูเลียราดนะครับ หอม เหมือนเดิมครับ ก็ โอเคนิดๆหน่อยก่อนครับ ใส่ขวดมาสะดวกเดี๋ยวไปผสมน้ำครับผม ใส่น้ำเยอะไปนิดหมายแรกจะตีฟุ้งๆนะครับ เดี๋ยว เอาแห้งใส่ไป เอาแบบล้วนๆเลยนะครับหมายแรกชุดแรกเดี๋ยวค่อย ผสมน้ำเพิ่มชุดต่อไปนะครับปั้นแน่นๆเลยโอเคครับลุยครับผม ครับผมก็เตรียมอุปกรณ์ปั้นเหยื่อลงตะกร้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะปั้นไม่ค่อยแน่นนะครับไม้แรกๆก็อุปกรณ์ก็เป็น แบบเดิมชุดเดิมนะครับผม นานาท่านใดหรือค่ายไหนต้องการให้รีวิว อุปกรณ์หรือเหยื่อตกปลาก็ติดต่อมาทางแฟนเพจ ตาปองพาหากินด้วยนะครับผมไปครับ ก็เหมือนมีปลาขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับผม เมื่อวานเย็นนี้ไม่ได้มานะครับ มันจะออกมันๆหน่อยนะครับเหยื่อก็จะมันๆติดมือทั้งมันกะทิทั้งมันน้ำมันนะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยละเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าปลามันจะเข้าเร็วหรือไม่นะครับวันนี้ ก็เป็นเหยื่อสูตรไหมตัวไหมไม่ใช่สูตรเดิมนะครับ ไปเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม ไม่รู้มีปลาอะไรขึ้นนะครับตรงนั้น เมื่อกี้นี่ขึ้นแรงมาก เป็นปลากายแล้วมั้ง มาแล้วครับผมตัวแรก รุดหรือไง อ๋อรุด โอ้โห เพิ่งได้วัดทีแรก
ฮะ
รุดไปละ
ไม้แรก
ลงไป10 นาทีเลย ปลาเข้ายากไง เข้ามา
เข้าเหรอ
ไม่ค่อยเข้าอ่ะ10 กว่านาทีแล้วนี่ วัดเฝ้าอีก
มันเข้าเหรอ
เพิ่งจะเข้าตะกี้นี่ลงไป10 นาทีแล้วนี่
ซักแล้ว
ครับ
คนลอยขนาดศาสนาถึง
เฮ้ย
ไหวอ่ะ
นี่
ฮะ
ตอนนี้สุดเขตสุดหลอกก็มาเข้าหมายด้วยนะครับโมง1 โมงละยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับ
ดึงเลยนะครับ
แรงเท่าแล้วเขต
ฮะ
ตัวแรกแรงเท่าแล้ว
แรงเหรอ
แรง
หนักมั้ง
หนักสิ หมุนไง โอ้โห
หมุนวะ
กินโหดมากหมุนใช่ไหม หมุนวะ
ไม่หมุนหรอกไม่หมุนไม่หมุนวิ่งเนี่ย
ฮะ
ค่อยๆหมุน
หมุน
ไม่หมุนป่าวิ่งนะ
หมุน
โอ้ป่าหมุน
โอ้โห
อีกร้อยเข้า
โอ้ย20 นาทีเลย ตัวแรกครับผมปลากระมัง ไซส์สวยๆเลยครับ โอ้โห อย่างอึ๋งทำงานวันนี้ วันนี้สุดเขตเอา เหยื่อสูตรอะไรครับผม
อย่าอย่างแมว
หญ้ายาง เหยื่อยางอึ่งหญ้ายางอึ่ง แต่คนละถังกับตะปองนะครับคนละมักกัน ไม่รู้ของสุดเขตเขาจะเข้าไหวหรือไม่นะครับตีลงไปแล้วไม้แรก ไปลุ้นกันครับผมเพิ่งได้ตัวเดียวอยู่เลย เหงาจัด
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
อยู่สิ อยู่สิ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไปไหนหรอก
อยู่ไหนล่ะ คิดถึงเราเนี่ยวะ
เฮ้ยไม่ได้มาทั้งวันปากเริ่มคิดถึงตะปองแล้ว อย่าอย่างอึงทำงานอีกแล้วครับผมปลาอะไรเอามาดูสิตัวที่สองเฮ้ยเจ้าเดิม เฮ้ย ปลากระมังเจ้าเดิมครับผม เต็มปากเลยครับเบอร์ 0.8
ชินุ
แจ๋ว
ปลาทูครับ
โอ้โห มาทีเดียว <laughs> แน่นอนจริงๆเขาอ่ะโอ้
นี่ครับ หญ้ายางแมวครับนี่
โห อย่าอย่างอึ้งโหยโถก
อ๋อ ยางอึ่งครับยางอึ่งปลาทู
โถมาปุ๊บตีเสมอเลยโหเกิน
<laughs> โอ้
อย่าอย่างอึ่งครับผม ขันแทบพุ่ง
ของขโมยจริง
<laughs> ขันแทบพุ่ง
ปลาทูไหม
ไม่ถูก เก็บมาทีละตัวครับผม อย่าอย่างอึ้งครับผม ทำงานอีกแล้ว ดูท่าตีก็รู้แล้วว่าไกล
ของแท้เหรอ
ไม่รู้สิ คืออะไรวะนี่ ไม่ย้อนสายละเห็ดอันนี้
ปลาตุ๊ก ปลากระตุก ให้กระตุกไม่ได้ให้วัด
ไม่ย้อนมาแปลกๆวะ
ปลาน้อยฮะ
ไม่รู้เลย ไม่มีอะไร สายย้อนแบบแวบมาเลยนะ
ย้อนหมดหรือเปล่า โอน
ปลาไม่เข้าเลยครับตอนนี้นั่งมาก็ เป็น20 นาทีละ เปลี่ยนเหยื่อไป2 รอบละ
สงคราม
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ
มีข่าวคราว
เห็นสุเขตว่าเมื่อวานเย็นนี่ก็ไม่ค่อยเข้า เดี๋ยวใกล้จะหมดเวลาตอนเช้าอีกแล้วโมง50 กว่าละ
8:30ก็กลับแล้วครับ
8 โมงก็ เริ่มเก็บอุปกรณ์กลับกันละ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงครับผม
แป๊บ นี่ โอ้โห งัดเหมือนโดเรมอน
ใครมาโคโล
นะ เธอชอบไหมครับ
ครับผลงานช่วงเช้าวันนี้ก็ได้ยก3ตัว3แต้มนะครับของสุดเขตนั้นได้ปลาโค ก็ หมดเวลาแล้วครับวันนี้ปลาไม่ค่อยเข้านะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เห็นน้องเขาว่าตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่ค่อยเข้านะครับแล้วไงตอนเย็นมาแก้มือไหมครับไป เจอกันครับผมบ๊ายบาย
แดดร้อนครับปลาเลยไม่เข้า
สวัสดีครับ แดดแรงมาก
คนก็
เก็บครับผม